We go live to planet Valaka, the mobile infantry ready to engage against the bug menace.
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบยิงแมลงนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงอาชีพที่ผมจะแนะนำให้เล่นในเกม Starship Trooper นะครับผมนี่เราก็อยู่กันในเกม Starship Trooper Extermination นะครับผมซึ่งถ้าหากว่าใครที่โตมาแบบมีอายุประมาณหนึ่งเหมือนผมนะ <laughs> ที่เคยดูหนัง Starship Trooper นะครับขอพูดถึงภาคหนึ่งเดียวแล้วกันนะครับ ก็จะจำได้ว่าหน่วยรบอ่ามันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหน่วยรบที่ไปบุกในดาวที่มีแมลงอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งในที่สุดเราก็มีเกมที่สมศักดิ์ศรีกับหนังนี้ออกมาสักทีนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันมีเกมออกมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าแต่ว่าบอกได้เลยว่า Starship Trooper Extermination นี่เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกม Killing Floor นะก็จะเป็นเกมแนว พี วี อี ร่วมมือกับเพื่อนแล้วก็บุกป่าฝ่าดงอะไรอย่างนี้นะครับผมพอเวลามาเล่น Starship Trooper เนี่ยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยนะครับก็มันมีข้อดีก็คือมันสนุกมากแล้วก็ได้ทำงานเป็นทีมได้แบบยิงแมงที่เป็นบอทนะครับผมเป็น เอ ไอ เนี่ยแล้วเราก็สนุกกับการที่เราได้เบียวเป็นตัวละครในหนังนะครับผม Open Fire Open Fire Sir Yes Sir อะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคก็เกริ่นมาประมาณนี้นะครับเนื้อหาในคลิปนี้ก็คือผมจะมาแนะนำคลาสที่เราควรเล่นตอนเริ่มเกมนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำอธิบายทั้งหมดเลยนะครับผมก็คือของ bastion แล้วก็ hunter ด้วยแต่ว่าในคลิปนี้ตัวอาชีพผมเรียกอาชีพแล้วกันนะอาชีพที่อยากให้เพื่อนๆเล่นนะครับผมก็คือ Operator นะครับสังเกตได้เลยว่าผมเล่นมาจนเวลสิบเก้าแล้วนะครับก็เกือบตันละยี่สิบนี่ก็น่าจะตันละปลดของมาก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรโอเค class Operator นะครับผมทำไมผมถึงอยากให้เล่นเพราะว่า class Operator เนี่ยจะมีความสามารถในการเปิดโดรนนะครับผม Medical ยู เอ วี นะครับซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆตายแบบโดน damage จนลงไปนอนนะครับผมหรือว่าเรามีเพื่อนๆที่นอนอยู่ในพื้นที่เนี่ยข้อดีของคลาสนี้คือเราสามารถให้โดรนของเราเนี่ยไปชุบเพื่อนคนนั้นได้แบบอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับคือมันสามารถที่จะชุบได้เลยเพียงแค่เพื่อนๆเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับโดรนของเราก็จะทำการชุบสมาชิกทีมที่ตายอยู่ตรงนั้นทันทีนะครับหรือแม้แต่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆตายเองนะครับผมเราก็สามารถที่จะชุบตัวเองได้ด้วยนะครับพอเวลาเราดูแล้วว่าน่าจะต้องมีคนตายแน่ๆหรือเราอาจจะตายแน่ๆนะครับให้ทำการเปิดตัว Medical ยู เอ วี ไว้โดยการกด C นะครับผมโอเคหลังจากที่เรากด C แล้วเนี่ยตัวโดรนตัวนี้นะครับผมจะทำการชุบทุกคนที่อยู่ในระยะนะครับผมรวมถึงตัวเราเองด้วยถ้าเราตายนะครับโดยที่การชุบเนี่ยผมลองสังเกตด้วยตัวเองนะมันจะชุบได้ประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะครับไม่ได้ชุบได้แบบ Infinity นะครับผมก็คือเท่าที่ผมสังเกตนะครับมันไม่มีอธิบายบอกไว้แต่เท่าที่ผมสังเกตนะมันจะชุบได้ประมาณ อ่าสามหรือห้าครั้งเนี่ยแหละ อันนี้นี่ผมไม่ชัวร์นะครับผมเวลาไปเล่นจริงก็ คือมันมี Operator หลายคนนะมันก็จะแบบช่วยๆกันชุบนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าชัวร์ๆเนี่ย เราก็เริ่มเกมปุ๊บเรากดตัว C นะครับผมแล้วก็ รอชุบแบบ standby เลยนั่นเอง เพราะว่าบางทีเนี่ย เราอาจจะตายไปโดยที่ไม่ได้กดตัว C นะครับผมไม่ได้เปิดใช้โดรนไว้ก็ถือว่าซวยเลยนะครับ โอเค ย้อนกลับมาดูที่ตัวโดรนอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าโดรนของเราเนี่ยสามารถ heal player ได้ด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยในคำอธิบายมันบอกไว้ว่าชุบเพื่อนได้แน่นอนนะครับ แต่ heal เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าแบบ เอ๊น่าจะไม่ได้ heal นะอ่ะส่วนตัวนะครับผมเพราะว่าเท่าที่ผมลองสังเกตมาเนี่ยรู้สึกว่าเลือดผมก็ เพิ่มบ้างไม่เพิ่มบ้างอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับขออภัยด้วย แต่ว่าข้อมูลที่เราจะมาพูดก็คือมันชุบได้แน่นอนนะครับ แล้วก็โดรนเนี่ยจะมี cooldown อยู่ค่อนข้างนานนะครับผมสังเกตได้ว่าเวลาเรากด C เนี่ยมันจะเริ่ม cooldown เลยนะครับ ซึ่งมันจะนานพอสมควรนะครับผมบวกกับโดรนเนี่ยก็จะอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่น้องเขายังไม่ได้ชุบใครนะครับผมโดรนก็จะอยู่กับเราไปจนหมดระยะเวลาเลย แต่ถ้าหากว่าเราได้ใช้โดรนชุบอย่างที่ผมบอกนะครับน่าจะประมาณสัก สามถึงห้า ครั้งเนี่ยโดรนก็จะหายไปเลยนั่นเองนะครับเราก็ต้องรอ cooldown เพื่อที่จะมา ใช้งานโดรนได้อีกนะครับ class Operator นะครับผมยังมีข้อดีอะไรอีกก็คืออันนี้นะครับผม canister slot นะครับ ในบางครั้งนะครับมันจะมีภารกิจที่เราจะต้องไปเติมถังนะครับ ซึ่งมันจะมีเติมแบบเป็นถังสีส้มกับถังสีฟ้านะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวละครทั่วไปเนี่ยพอเวลาเติมเสร็จเราจะแบกถังนั้นไว้กับมือนะครับ แล้วก็วิ่งกลับไปที่ฐานทัพเพื่อเอาไปเติม แต่ถ้าว่าคุณผู้ชมเล่น Operator นะครับผม อาชีพนี้เราจะสามารถพกตัวกระป๋องนี้นะครับผมได้สองกระป๋องเลยนั่นเองนะครับ โดยที่กระป๋องแรกจะใส่ไว้ข้างหลังนะครับ ผมแบกไว้ข้างหลังตามรูปแบบนี้เลยนะครับ เราจะเอาตัวถังเนี่ย แบกไว้ข้างหลังเรานะครับ แล้วก็เวลาเรากดถังที่สองเนี่ย ตัวละครเรามันจะถือไว้ที่มือนะครับผม ซึ่งหมายความว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะเติม สอง ถังได้นั่นเองนะครับ ในการวิ่ง หนึ่ง ครั้งนะครับผมสำหรับ Operator เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าอาชีพอื่นเนี่ยเขาถือได้แค่อันเดียวแต่ว่าอาชีพนี้นี่ถือได้ สอง อันเลยนั่นเองนะครับมาดูที่อาวุธกันบ้างนะครับผมอาวุธปืนของ Operator อันนี้ผมยังขออนุญาตไม่พูดเจาะรายละเอียดในแต่ละอาวุธนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป แต่ต้องบอกเลยนะครับว่า Operator เป็น class ที่มีอาวุธใช้ เยอะที่สุดในเกมตอนนี้นะครับผมที่เหลือเนี่ยยังอยู่ในช่วงการพัฒนาอยู่นะครับ ที่เด่นสุดๆเลยนะครับก็คือ ปืนยิงระเบิดนะครับผม feel มันจะคล้ายๆกับปืน เอ็ม สามสิบสอง Grenade Launcher นะครับผมก็คือยิงลูกระเบิดได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับซึ่งเป็นคลาสเดียวที่มีปืนนี้ใช้บอกเลยว่ามันโคตรโกงนะครับ เพราะว่าปืนระเบิดเนี่ย ในเกม Starship Troopers เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆนะครับผมในการเคลียร์มอนหมู่ในการอะไรต่ออะไรเนี่ยถ้าหากว่าเรามีระเบิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วมันก็มีเฉพาะแค่คลาสนี้คลาสเดียวนะครับผมที่ปลดล็อกปืนนี้มาเล่นได้นะครับผมนอกจากนี้นะครับผมก็จะมีปืน ปืนกลเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จะมีปืนกลเริ่มต้นเวอร์ชันอัปเกรดที่ผมค่อนข้างชอบกว่าก็คือเวอร์ชัน เอ็ม เค หนึ่ง อันนี้นะครับ แล้วก็จะมี snipe ให้เล่นด้วยนะครับผมซึ่ง snipe เนี่ยก็พลังโจมตีสูงมากๆ เหมาะในการเล็งยิงพวก แนวหลังของศัตรูนะครับผมพวกแมงที่มันยิงไกลได้อะไรประมาณนี้นะครับ ใช้ snipe ยิงนี่เป็นอะไรที่แจ่มมาก แถมถ้าหากว่าคุณผู้ชมเจอระยะใกล้นะครับผม snipe ก็มีความสามารถที่ยิงศัตรูในระยะใกล้ได้ดีพอสมควรนะครับ ไม่ขี้เหร่เลยไม่ต้องห่วงนะครับคือถ้าเราเจอศัตรูเข้าใกล้เนี่ยเราก็กดยิงรัวๆได้เลยเหมือนกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆเดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปแยกนะครับ ผมว่าแต่ละปืนเนี่ยมีข้อดีข้อเด่นอะไรกันบ้างนะครับ โอเค ย้อนกลับมาที่ skill ต่างๆของ Operator นะครับอ่าปืนพกมันก็จะเหมือนกันนะครับ เพราะตอนนี้ปืนพกมีใช้แค่สองกระบอกนะครับ คือปืนพกยิงไวกับ ตัวปืนพกความแรงสูงนะครับผม ทีนี้เรามาดูตรงอาวุธนะครับ พวกระเบิดเนี่ยอ่าก็จะคล้ายๆกันนะครับ ผมแทบทุกอาชีพก็จะมีระเบิดที่ไม่ต่างกันมาก เดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ utility นะครับผม โอเคสำหรับอันนี้จะเป็นข้อดีของ Operator เลยนะครับผมเขามีเข็ม heal นะครับ ถ้าเริ่มต้นมาเล่นแรกๆเนี่ยคุณผู้ชมจะมีเข็ม heal นะครับ ใช้ heal ตัวเองก็ได้หรือ heal เพื่อนก็ได้นะครับขั้นต่อมาก็จะมีเป็นตัวเติมกระสุนนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะครับ เพราะว่าตัวเติมกระสุนเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ player โปรดปรานมากๆนะครับ คุณวางกล่องกระสุนไว้นะครับ ทุกคนจะลุมเข้ามาเอากันแบบไม่คิดชีวิตเลยนั่นเอง <laughs> สังเกตจากการเล่นหลายรอบนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น ตัว heal นะครับผม คือคุณผู้ชมสามารถที่จะวางกล่องนี้นะครับ ผมให้เพื่อนมากดรับ heal ได้นั่นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันถ้าหากว่าเราไม่อยากเอาเข็มไปวิ่งฉีดเพื่อนทีละคนนะครับ ก็วางตัว medical station ได้เลยนะครับ ให้เพื่อนมากดรับ heal Scan beacon นะครับผมก็จะเป็น แท่งที่ ทำให้เพื่อนๆในทีมของเรานะครับ ผมเห็นศัตรูทะลุกำแพงได้นั่นเองนะครับ หรือว่าจะไฮไลท์ตัวศัตรูขึ้นมา จึงทำให้เราสามารถที่จะฆ่ามันได้ง่ายขึ้น แล้วก็ศัตรูที่ถูกสแกนนะครับ ผมจะโดน damage แรงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ Shock beacon นะครับผม shock beacon จะเป็นเสาไฟฟ้านะครับ ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยก็คือเราสามารถวางไว้เป็นแนวได้เลยนะครับ ผมวางอันที่ หนึ่ง อันที่ สอง อันที่ สาม อันที่ สี่ แล้วก็ ให้มันต่อกันนะครับ ผมเป็นเราสามารถที่จะสร้างกำแพงไฟฟ้าได้นะครับ ซึ่งศัตรูที่มาติดไฟฟ้าเนี่ยก็จะได้รับผลของการ stun ทันทีนะครับผมเหมาะมากในการที่เวลาเราคุ้มกันอะไรบางอย่างนะครับ อย่างเช่นตอนที่เราเติมน้ำนะครับ เติมน้ำลงกระป๋องเนี่ย <laughs> ผมเรียกสักกระป๋องเลย เติมเชื้อเพลิงเติมอะไรพวกนั้นนะครับ ผมเราก็สามารถเอา shock beacon มาวางขวางเอาไว้ได้นะครับ จะทำให้ศัตรูไม่สามารถเข้า objective ตัวนั้นได้นะครับ ต่อมาก็เป็น Thermal Charge นะครับผม Thermal Charge จะเป็นระเบิดที่โคตรแรงนะครับ ผมสามารถกดวางที่พื้นแล้วกดคลิกขวาเพื่อทำการระเบิดนะครับ อารมณ์มันเหมือนเรากดระเบิด ซี โฟร์ อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้นะครับ ปัญหาก็คือเราอยู่เซิร์ฟ โซนเอเชียกันนะแล้วเวลาเราเล่นเนี่ยมันไม่มีเซิร์ฟเอเชียให้เล่นนะครับ ตอนนี้เราจะต้องออนไลน์ตรงไปที่เซิร์ฟของอเมริกานะครับผมเพราะฉะนั้นในการวางเนี่ย ก็จะทำให้มีการ lag แบบกดวางแล้วไม่วางหรืออะไรแบบนี้นะครับผมผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้เล่นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับอาวุธนี้รอให้เซิร์ฟ Southeast Asia เข้าก่อนนะครับผมการเล่นตัว Thermal Charge น่าจะ สนุกมากขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้มันมีปัญหามากๆนะครับคุณผู้ชมแทบจะวางไม่ได้เลยนะครับ มันแบบ พอกดวางปุ๊บค้างวางปุ๊บค้างนะครับผม ก็จริงๆมันวางได้ก็คือให้เรายืนเฉยๆแล้วกดวางนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าถ้าเรายืนเฉยๆเนี่ยเราก็จะตกเป็นเหยื่อของแมลงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่แนะนำให้เล่นตอนนี้นะครับ มัน ด้วยอาการ lag เนี่ยมันทำให้เราวางระเบิดแทบไม่ได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็น Heal Beacon นะครับผมสำหรับตัวนี้จะเป็นเสา heal นะครับ ซึ่งจะทำการ heal เพื่อนทุกๆ สิบ วินะครับ การที่เราวางเสานี้ลงพื้นนะครับ ผมจะมีตัววงแหวน heal นะครับ ผมกระจายออกมารอบๆนะครับทำให้ heal เพื่อนได้แบบ ง่ายดายเลยนั่นเองเวลาเราแคมป์หรือว่าเวลาเรากระจุกกันอยู่เป็นกลุ่มนะครับ เสานี้การวางเสาเนี่ยก็จะทำให้เรา heal เพื่อนพร้อม ๆ กันหลายคนได้นั่นเองนะครับ ผมก็จะแตกต่างจากตัวนี้ที่เพื่อนจะต้องมากดรับ heal นะครับ แตกต่างจากเข็ม heal ที่เราต้องไปฉีกเพื่อนนะครับ ก็คือวาง Healing Beacon เนี่ย ก็สามารถที่จะ heal เพื่อนได้เลยนั่นเองนะครับ ผมเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็น perk นะครับผม ซึ่ง perk เด่นๆของทาง Operator เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว Power Up Build นะครับ จะทำให้ เราสร้างหรือว่าซ่อมอะไรได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว Utility โอ้โห อ่านยาก <laughs> มันจะเพิ่มพวกของ Utility นะครับผมก็คือเพิ่มของตรงนี้ เวลาเรามีกล่องกระสุนหรืออะไรก็จะเพิ่มให้อีกนะครับผม หรือว่าเวลาเราวางเสาเนี่ย ปกติมันวางได้อันเดียวก็จะวางได้ สอง อันอะไรประมาณนั้นนะครับ มันจะเพิ่มจำนวนให้ โอเคสำหรับพวก perk อื่นๆนะครับผมอันนี้ที่ผมชี้อยู่เนี่ยก็จะเป็น perk ที่มีแทบทุกอาชีพอยู่แล้วนะครับ ไว้อธิบายเลยก็ได้ <laughs> อย่างอันนี้นะครับผมตัว Magazine Bandolier อันนี้ก็จะทำให้เราถือ magazine เพิ่มได้เยอะขึ้นนะครับผมปืนไรเฟิลเพิ่มสองแม็กปืนพกเพิ่มสองแม็ก ปืนกล machine gun นะครับผมเพิ่มหนึ่งแม็กแล้วก็ marksman rifle เพิ่มหนึ่งแม็กนะครับส่วนอันนี้เป็นอันที่ผมชอบมากๆ คือ Improve Grenade Cooldown นะครับผมมันจะทำให้ ระเบิดของเรานะครับผมมัน recharge กลับมาได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับจึงทำให้เราสามารถปาระเบิดได้บ่อยๆ นั่นเอง Pain Booster นะครับผมจะทำให้เวลาเราโดนโจมตีนะครับจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็ประมาณว่าเวลาโดนโจมตีอะดรีนาลีนหลั่งแล้วก็แบบวิ่งเร็วอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับก็ จะเหมาะกับพวก class hunter มากกว่านะในความคิดผมเพราะว่า hunter เนี่ยก็จะมีความสามารถติดตัวที่ วิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับผมถ้าหากว่าได้ตัว Pain Booster มาอีกเนี่ยก็จะแบบวิ่งเป็นจรวดเลยนั่นเองนะครับผมทำให้การเอาตัวรอด มันทำได้ง่ายกว่านะครับผมก็อธิบายไปซะเยอะเลยนะครับ ข้ามไปอธิบายของ Hunter ด้วย ก็จะเห็นนะครับผมว่าทำไมผมถึงแนะนำให้เล่น Operator ก่อนนะครับ หลักๆเลยนะครับผมก็คือตัว Medical ยู เอ วี นะครับ ซึ่งมันดีมากๆนะครับ มันทำให้เราแบบ ชุบตัวเองได้นะครับ โดยเฉพาะจังหวะตอนที่เรากำลังวิ่งหนี วิ่งหนีตายเพื่อกลับบ้านนะครับ ผมไปขึ้นฮอไปขึ้นยานของเราเนี่ย ถ้าหากว่าเราตายไม่มีเพื่อนมาชุบเราก็สามารถใช้ ตัว Medical ยู เอ วี ชุบตัวเองได้นั่นเองครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึง Operator เป็นหลักนะครับ โดยที่ Bastion และ Hunter เนี่ยเดี๋ยวก็จะตามมาต่อในคลิปหลังๆนะครับผม แล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่เพื่อนๆต้องการให้อธิบายเพิ่มหรือว่าตรงไหนที่ผมอธิบายตกหล่นไปก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องสารภาพตามตรงเลยว่าผมติดเกมนี้มากๆนะครับ ไม่งั้นคงไม่เล่น ล่อไป สิบเก้า <laughs> ยันเลเวล สิบเก้า น่าจะตันอยู่แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็จะรีบไปเลเวล ตัว Bastion และ Hunter นะครับ บอกได้เลยว่า ไม่ใช่ว่าผมชอบ Operator แล้วผมไม่เล่นอาชีพพวกนี้นะครับ บอกเลยว่ามันมัน Bastion มันมากๆนะครับ ผมวางป้อมแล้วก็ยิงปืนเนี่ย machine gun โอ้โหโคตรสะใจเลย ส่วน Hunter ก็เล่นพวกปืนจรวดได้มันมาก เพราะว่าเขามีความสามารถในการโดดสูงนะครับ จึงทำให้เรายิงระเบิดลงมาได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เดี๋ยวเรามาคอนเทนต์หน้ากันต่อนะครับ ว่าเราจะ พูดถึง ด้านไหนกันต่อดีนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Pack 'em in, troopers, all the way into the back. We are en route back to the Gurren.